บทสวดคาถาพระชินบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ไว้สวดก่อนนอน ไว้ฟังก่อนหลับ ใครสวดครบเก้าจบ ถือว่าเป็นเกราะเสริมพลังบารมีให้กับชีวิตเรา ถ้าพร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอพรเรื่องดีๆที่จะมาในชีวิตข้างหน้านี้ด้วยกันเถิน พนมมือแล้วกล่าวนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ต่อไปให้ระลึกนึกถึงพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี แล้วตั้งจิตว่า ปุตตะกาโมละเพพุตตัง ทะนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยยะยายะ เทวนังปิยะตังสุตตวา อิติปิโสภะคะวา ยามราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวิสตินยกาสัพเพปฏิทิตาเมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตเมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจัตถกิเนโคนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโพจะมหานาโมอุปสุงวามะโสตเก เพสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิบุงคโว กุมารกัตตโกเทโรเมเหสีจิตตวาตโกโสเมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจอิเมชาตานาเลเตทีลกามะมาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสวกาเอเตสิติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลาเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตาสุทคังตชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสะปการสันติตา ชินานาวรสังยุตาสัตตปากลลังกตาวาตาปิตาติสัญชาตาพาหิรัตมัตตุปัตถวา อาเสสาวิริยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนัสทธาสัมพุทธปัญจเร ชินาปัญจระมัจเจเนนะหิวิหารันตังมหิตเลสทาเปเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุโตสุรโคชินานุภาเวนะจิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจเรมิชินะปัญจเรติ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวิสตินยกาสัพเพปฏิทิตาเมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตเมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจัตถกิเนโคนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันตราหุโลกัสสโพจะมหานาโมอุปสุงวามะโสตเก เปสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิบุงคโว กุมารกัตตโกเทโรเมเหสีจิตตวาตโกโสเมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจอิเมชาตานาเลเตทิลกามะมาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสวกาเอเตสิติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลาเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตาสุทคังตชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสะปการสันติตา ชินานาวรสังยุตาสัตตปากลลังกตาวาตาปิตาติสัญชาตาพาหิรัตมัตตุปัตถวา อาเสสาวิริยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนัสทธาสัมพุทธปัญจเร ชินาปัญจระมัจเจเนนะหิวิหารันตังมหิตเลสทาเปเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุโตสุรโคชินานุภาเวนะจิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจเรมิชินะปัญจเรติ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวิสตินยกาสัพเพปฏิทิตามิหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโทเมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเนโคนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโพจะมหานาโมอุปสุงวามะโสตเก เปสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิบุงคโว กุมารกัตตโปเทโรเมเหสีจิตตวาตโกโสเมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจอิเมชาตานาเลเตทิลกามะมาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสวกาเอเตสิติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลาเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตาสุตคังตชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสะปการสันติตา ชินานาวรสังยุตาสัตตปากลลังกตาวาตาปิตาติสัญชาตาพาหิรัตมัตตุปัตถวา อาเสสามิริยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนัสทธาสัมพุทธปัญจเร ชีนาปัญจระมัจเนนะหิวิหารันตังมหิตเลสทาเปเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุโตสุรโคชินานุภาเวนะจิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจเรมิชินะปัญจเรติ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวิสตินยกาสัพเพปฏิทิตาเมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโทเมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเนโคนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโพจะมหานาโมอุปสุงวามะโสตเก เพสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิบุงคโว กุมารกัตตโกเทโรเมเหสีจิตตวาตโกโสเมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจอิเมชาตานาเลเตทีลกามมาเซสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสวกาเอเตสิติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลาเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตาสุทคังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอาคาเสชทนังอาสิเสสะปการสันติตา ชินานาวรสังยุตาสัตตปากลลังกตาวาตาปิตาติสัญชาตาพาหิรัตมัตตุปัตถวา อาเสสาวิริยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนัสทธาสัมพุทธปัญจเร ชินาปัญจระมัจเนนะหิวิหารันตังมหิตเลสทาเปเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุโตสุรโคชินานุภาเวนะจิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจเรมิชินะปัญจเรติ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราธโยพุทธาอัตถวิสตินยกาสัพเพปฏิทิตาเมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตเมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเนโคนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุปสุงวามะโสตเก เพสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิบุงคโว กุมารกัตตโกเทโรเมเหสีจิตตวาตโกโสเมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจอิเมชาตานาเลเตทีลกามมาเซสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสวกาเอเตสิติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลาเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตาสุทคังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอาคาเสชทนังอาสิเสสะปการสันติตา ชินานาวรสังยุตาสัตตปากลลังกตาวาตาปิตาติสัญชาตาพาหิรัตมัตตุปัตถวา อาเสสาวิริยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนัสทธาสัมพุทธปัญจเร ชีนาปัญจระมัจเนนะหิวิหารันตังมหิตเลสทาเปเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุตโตสุรโคชินานุภาเวนะจิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจเรมิชินะปัญจเรติ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาเมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตเมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจัตถกิเนโคนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโพจะมหานาโมอุปสุงวามะโสตเก เพสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิบุงคโว กุมารกัตตโปเทโรเมเหสีจิตตวาตโกโสเมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจอิเมชาตานาเลเตทีลกามะมาเซสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสวกาเอเตสิติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลาเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตาสุจคังตชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสะปการสันติตา ชินานาวรสังยุตาสัตตปากลลังกตาวาตาปิตาติสัญชาตาพาหิรัตมัตตุปัตถวา อาเสสาวิริยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนัสทธาสัมพุทธปัญจเร ชีนาปัญจระมัจเนนะหิวิหารันตังมหิตเลสทาเปเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุตโตสุรโคชินานุภาเวนะจิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจเรมิชินะปัญจเรติ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาเมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตเมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเนโคนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโพจะมหานาโมอุปสุงวามะโสตเก เปสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิบุงคโว กุมารกัตตโกเทโรเมเหสีจิตตวาตโกโสเมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจอิเมชาตานาเลเตทิลกามะมาเซสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสวกาเอเตสิติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลาเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตาสุทคังตชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสะปการสันติตา ชินานาวรสังยุตาสัตตปากลลังกตาวาตาปิตาติสัญชาตาพาหิรัตมัตตุปัตถวา อาเสสาวิริยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนัสทธาสัมพุทธปัญจเร ชินาปัญจระมัจเนนะหิวิหารันตังมหิตเลสทาเปเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุโตสุรโคชินานุภาเวนะจิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจเรมิชินะปัญจเรติ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาเมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตเมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเนโคนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโพจะมหานาโมอุปสุงวามะโสตเก เปสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิบุงคโว กุมารกัตตโกเทโรเมเหสีจิตตวาตโกโสเมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจอิเมชาตานาเลเตทีลกามมาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสวกาเอเตสิติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลาเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตาสุจคังตชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสะปการสันติตา ชินานาวรสังยุตาสัตตปากลลังกตาวาตาปิตาติสัญชาตาพาหิรัตมัตตุปัตถวา อาเสสาวิริยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนัสทธาสัมพุทธปัญจเร ชินาปัญจระมัจเนนะหิวิหารันตังมหิตเลสทาเปเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุกุตโตสุรโคชินานุภาเวนะจิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจเรมิชินะปัญจเรติ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัตถวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาเมหังมัตตเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตเมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตจะทักขิเนโคนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโพจะมหานาโมอุปสุงวามะโสตเก เพสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปปังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิบุงคโว กุมารกัตตโกเทโรเมเหสีจิตตวาตโกโสเมหังวัตเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทศิวลีเทราปัญจอิเมชาตานาเลเตทีลกามมาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินะสวกาเอเตสิติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลาเตเชนะอังคมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตาสุจคังตชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสะปการสันติตา ชินานาวรสังยุตาสัตตปากลลังกตาวาตาปิตาติสัญชาตาพาหิรัตมัตตุปัตถวา อาเสสาวิริยังยันตุอนันตชนะเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนัสทธาสัมพุทธปัญจเร ชินาปัญจระมัจเนนะหิวิหารันตังมหิตเลสทาเปเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะอันโตสุกโตสุรโคชินานุภาเวนะจิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจเรมิชินะปัญจเรติ